โอ้โห วันติดตะข่ายโลกเฮ้ยกู โอ้ปลาวิ่งออกไปนู่นเลย แม่ง อะไรวะเนี่ยนี่มันวันติดตะข่ายโลกว่ากูเนี่ยโอ้โหลงตะข่ายทิ้งกันแบบนี้ โอ้โหกูวันตะข่ายแห่งชาติเฮ้ย
ไม้ต่อไม้ว่า
โอ้โหดีนะหลุดออกมาแม่ง
น่าน่าจะต่อผมว่า
โอ้โห อือหือไอ้วันตะข่ายแห่งชาติไอ้โคตรไกลเลยโอ้โหดีนะหลุดมา โอ้โหกูวันตะข่ายแห่งชาติ โยนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ยโอ้โห โดนแล้วเว้ย โดนแล้วเว้ย หลุดจากวันตะข่ายแห่งชาติแล้วเว้ย อยู่ดิต้องอยู่โอ้ยวิ่ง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 เฮียปลาอะไรวะเนี่ยโอ้ย ปลาอะไรวะเนี่ยวิ่งขนาดเนี้ย โอ้วิ่งด้วยวิ่งวิ่งโอ้โหเฮียวิ่งว่ะ เฮ้ย
อุตส่าห์โปะครีมกันแดดมา
นี่นี่กันแดด
ละลายไปกับน้ำเลย
นี่อันนี้อันนี้อันนี้น้ำ
นี่ อันนั้นอันนั้นแค่ครีมกันแดดอันนี้นี่
น้ำกันแดด
น้ำกันแดดเคลือบยันกระเพาะ โอ้
<laughs> น้ำกันแดดนะครับนี่
โห
<laughs>
สู้ดิสู้มาซะเปียกเลยแดดสู้เลย
สู้เลย ครับโอ้มีสั่นด้วยกินน้ำกันแดดหรือกินเหล้าขาววะเนี่ย
เออกินท่าทางเหมือนเหล้าขาวเลยอย่างนี้นะ
<laughs> นี่วันนี้เราก็มากันที่อ่างเก็บน้ำรัชโลธรเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไม่เดินแล้วเราจะลุยหน่อยเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยผมผมเดินสักขาลากเลยก็เลยบอกบอมว่าที่รอบนี้เราต้อง ไอ้นี่ละ
หาทางขี่รถไปนู่นเลย
เออขี่รถเลาะเลยนะ
มันจะมีทางขี่เคยเห็นคนเขาขี่ไปอยู่
ไป เดี๋ยวไปลุยกันดีกว่า ลุยครับลุย ดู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 กูว่ามีคนล้มวันนี้กูว่ามีคนล้มมาคอยดูนะ ต้องยืนขับ นั่งขับไม่ได้ เอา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  โอ้ฝนลงไหมแล้วเว้ย ฝนลงไหมแล้วเว้ย แอ่งนี้มันน้ำแดงหรือว่าบอมสระนี้มันแดงแต่ที่พี่ไปตกมาพี่ตกสระนู้นต้นตาลนู้นน่ะ โอ้โหโอ้โห เข้าป่า เฮ้ยแล้วไม่มามองหาอินทผลัมข้างหลังเลยเว้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วอินทผลัมติด ได้ได้อยู่ อินทผลัมติดนะครับ <coughs> เละเลยห่าอินทผลัมบอมแม่งพามเข้ามา โอ้โห หน่วย
ทางเข้าหมายแบบ
หน่วยอินทผลัม นี่พี่ไปเจอหมายนี้มาเมื่อวานเนี่ย พี่ขี่เข้ามาตอนแรกพี่เดินไปถึงนู่นเลยว่าบอมเห็นนู่นป่ะเห็นขอบนู้นป่ะ
เอาตรงนั้นก็มีบ่ออีกบ่อนึงเลยนะบ่อนั้นน่ะปลากายชอบเข้าไป
พี่หาไม่เจอบ่อนั้นน่ะเหมือนมันรกจัดเลยเหมือนรกจัด
เนี่ยมันอยู่หัวมุมตรงนั้นพอดีเลยน่ะเดินเดินจากหัวมุม
อันนี้เองเห็นใกล้ๆนะแต่ถ้าเองเข้าไปในดงนะเองจะรู้ว่าโอ้โหกูเดินเข้ามานี่โคตรลำบากอ่ะ
ไกลไกลขนาดพายพายเรือมายังพักนึงเลย
อืมแล้วครับตอนนี้เราเข้ามาถึงหมายที่ผมจะเข้ามาแล้วนะที่ผมเข้ามาตีกระดี่เมื่อคลิปที่แล้วนะครับหมายนี้แหละนะครับก็เลย
ได้ด้วยเหรอครับ
นู่นตีทางทางนู้นทางฝั่งนู้นมันจะมีบ่อเก่าอยู่
ก่อนที่จะเดินมาจิบใกล้ๆตรงเนี้ยสี่ห้าตัว แล้วเหยื่อติดก็เลยต้องเดินมาหามัน เนี่ยมันเริ่มไปจิบแถวนู้นแล้วนู่นอ่ะ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่แต่มันก็มีตัวใหญ่จิบอยู่นะ ก็มีสระลูกใหญ่อยู่ลูกนึงไม่รู้มันอยู่ตรงไหน นั่นไง
โอ้โหตัวใหญ่เว้ยลงมาก็ได้เลยว่ะ
รอพี่มาก่อนไง
ทำไมเล่นไป
โอ้โหดูเขาโดดดูเขาโดดว่ะ
พอมานี่แอคเลยฮะ
อ่าโอ้ รอพี่มาก่อนปลาหนึ่งค่อยกิน หือบัลเลอร์
ใช่ใหญ่
สะดุดกึกเดียวเอง น่าจะเข้ายันคออ่ะเข้ายันคอกึกเดียวเองอ่ะ
นี่เดินมาตีลังกา gripper grip ลากขึ้นบกไปเลยบอมลากขึ้นบกไปเลย
หือ ไม่ธรรมดาอ้าวไม่ธรรมดา
อย่าเพิ่งร้องขึ้นฝั่งก่อน
<laughs> ดูนี่นะมิดคอเลยไม่หลุดหรอกมีแต่ขาด
เด้งดึง
มิดคอไปเลย โลสองต้องมี
ใช่
โอ้โห โคตรไอช่อน หือโคตรไอช่อน ทีนี้แอคเลย
รอคนมาเป็นสักขีพยานใช่ไหม
พยานก่อน
อืมรอคนมาเป็นสักขีพยานก่อนนะครับโอ้ยมิดคออ่ะไหนแหกปากดูสิ
ดูนะโอ้โหมีทั้งหอยมีทั้งปลา
เฮ้ย โอ้หอยเพิ่งเข้าไปตะกี้พี่ว่าโอ้โหครับ
หือ
อืมกระดี่ยางแรมเพจเต็มปาก
สุดสุด
เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักก่อน
เดี๋ยวแกะเหยื่อก่อน
นี่ชั่งน้ำหนักก่อนเลยอืมยกขึ้นมา โอ้บอม
เท่าไหร่
หนึ่งจุดหก
ใช่เหรอโลหกเลยเหรอ
โลหกตัวขนาดนี้โอ้โห
โอ้ผมมองแค่โลสองเองเนี่ยมันอ้วนเลยเนาะ
มันอ้วนนี่ไงมันอ้วนโอ้ย
ไอ้ชอน
นี
ต้องอย่างนี้โอ้โห้
่ โอ ยโลหกโอ้ยสุดๆแม่
จี้จี้อยู่สามไม้มั้งไอ้ตัวเนี้ย
มาจี้ทันที
พอกัดพอกัดทุกแล้วจี้ทันทีเลย
โอ้เดินเรามาถามเป็นไงบ้าง
โอ้ ย
พี่ก็ขึ้นตัวเล็กๆอะแถวๆนี้แหละ แหมอ่ะปลดปลดเหยื่อปลดเหยื่อมา เนี่ยต้องมีตาช่างมานะไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะแบบเอ้ยมั่วน้ำหนักเนี่ยเราต้องแบบนี้เลย
ถ่ายรูปไว้ก่อน
โอ้ยเขาเปลี่ยนตัวเบ็ดมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับโอ้โห
เขาหน้าใหญ่นะ
นี่
หน้าใหญ่หลังเล็กตามสูตร
เขาเขาใช้กระดี่ยางแรมเพจนะครับสีปลาทับทิมนะนี่ ของพี่ไม่มีแล้วนะครับมันมีอยู่แค่นี้แหละ
เหรอ
ใช่มีอยู่แค่นี้แหละสีปลาทับทิมเนี่ย เดี๋ยวที่
สั่นยันไข่
ใช่ทำออกมาแบบ ใช้กันเองนะครับตอนนี้ที่มีขายก็คือสีดำนะ โอ้โห
พี่แม่งกัดตึกเดียวเองแต่รู้ว่าเป็นปลาเพราะว่ามันไม่ใช่ไม้มันตึกหนึ่งแล้วมันก็เหยื่อเบาเลยพอเหยื่อเบาผมก็เลยยกปลายคันขึ้นหน่อยมันโดดสวนไม่ได้วัดเลย
อ่า อ่า เอาไม่รู้ด้วยปลากัด
เออตึกไม่คิดว่ามันติดไงเพราะมันวัดไม่ทันพอมันโดดขึ้นมามันตามมันโดดตามขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วสายก็เบาแล้วก็ปั่นมาเอาสายยังไม่เจอสายสักที
โถเอ้ย เออ เออ เออแต่อย่างว่าเนาะมันเป็นเหยื่อยางนะมันกลืนเลยนะ
เออ
กระดี่ยางกลืนใช่
เข้าเย็นคออ่ะ นี่ถ้าส่งได้ใส่ลงกระเพาะเลยนะเนี่ย
เนี่ยขอขอชั่งอีกรอบนึงขอชั่งอีกรอบนึงเมื่อกี้พี่ว่าโลหกมันเวอร์ไปชั่งน้ำหนักก่อนปึ๊บยกมาปึ๊บ ร้อยแล้วนะครับปึ๊บล็อกยัง โอ้ยโลหกจริง หนึ่งจุดหกเลย
โคตรใหญ่
หนึ่งจุดหกล็อกแล้วด้วยเนี่ย
โคตรใหญ่
โอ้โหใหญ่จริงนะครับเอาถือไว้ก่อน
มันอ้วนด้วย
อ่ากระดี่ยางแรมเพจตอนนี้มีขายนะครับแต่ไม่มีแพ็กเกจนะตัวละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับนี่สำหรับงานปลาช่อนใหญ่สังเกตนะที่เราตกนี่บิ๊กๆทั้งนั้นเลย
โอ้ใช่ยังไม่เจอไอ้เล็กสุดก็เจ็ดขีดแปดขีดเนาะที่เราเจออ่ะ
เพราะว่าปลาช่อนใหญ่ๆเนี่ยมันจะเคี่ยว
เออ
มันเคี่ยวมากคือกระดี่เหล็กมันไม่เอาแน่นอนมันเอายากนะครับ
เนี่ยมันกัดสมมติว่ามันกัดนะ
เออ
เหมือนเหมือนที่เราตีเห็นไหมมันกัดของพี่เสร็จปุ๊บไม่ติด
เออ เออ เออ
ผมตีสวนไปแดกของผมอีกคือคือถ้าเป็นกระดี่เหล็กอะรับรองได้เลยว่า
ใช่ ทิ้งแต่ไม้แรกแล้ว
ทิ้งใช่กัดไม่โดนก็โดดแล้วไม่ก็ทิ้งไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่แล้วเนี่ย
ไอ้นี่มันไอ้นี่สอนกับไปยังแดกอีกอะ
แล้วคลื่นการสั่นสะเทือนของกระดี่ยางมันคนละแบบกับ
คนใช่
คนละอย่างกัน
มันมันสายละเอียดฝ่า
ละเอียดแล้วมันจะมาแบบตึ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 บคือปลามันจะไม่ระแวง
เออ แล้วมันคือกระดี่ยางอ่ะผม
เออ
สั่นถึงปลายคันเลยนะ
หาได้ที่ไหน
ไม่มีหรอกจริงๆ
ใช่มีแต่แรมเพจนี่แหละ
ถ้าเกิดใครที่เคยใช้กระดี่ยางเขาจะรู้เลยว่าอ๋อแม่งไม่สั่นหรอกแม่งก็ไม่ต่างอะไรกับปลายางลองซื้อนี้ไปใช้ดูว่า
อืม เออ อืม
แม่งสั่นถึงปลายคันเลยจริงๆ
ใช่สุดยอดเลยแหละมาตกต่ออย่าโม้มาก
อืม
เราต้องมาแต่หัววันแล้วเราก็มายืนดูว่าขึ้นตรงไหนเนาะเราต้องตามฝูงอ่ะถ้าเราไม่ตามฝูงไม่ได้หรอกว่ามันก็ขยับไปเรื่อยอ่ะ
A few minutes later.
โอ้โหบอมเขาได้อีกแล้วนะครับแม่โอ้โหเขาตอนเย็นนี้เขากดมาสองตัวติดเลยครับพี่ขาดครับมันบอกให้พี่ลงไปตีครับ มันบอกให้พี่ลงไปตีครับ สองไม้สองทีเลยครับขาดเลยครับติดต่อตัวใหญ่ไหมบอม โอ้ติดหมิ่นด้วย เดินขึ้นฝั่งเลยไม่ต้องมาลากมันอยู่เดินขึ้นไปเลย เลี้ยงมากแล้วชอบหลุดเดี๋ยวผมถ่ายเป็นหลักฐานให้บอมนะครับ อย่ามือไปจับสายนะ แม่
โอ้ติดสองเงี้ยงเลย
เว้ย ระวังมือ โอ้ยพี่ให้แปดขีดอะตัวนี้ได้ไหมเองว่าได้ไหม
อืม ได้น่าจะได้
ได้แปดขีดไหม
ไม่เล็กนะพี่
โอ้ยไซส์ดีไซส์ดี กิโลละอายกช่วง แปด
แปดขีด
แปดจุดแปดโอ้เกือบเก้าว่ะ
เกือบเก้าขีดนู่นแหละ
แปดจุดแปดนะครับโอ้โหตีว่าเก้าได้เลยเนี่ยเพราะแปดขีดเกือบเก้าเลยนะ
ช่วงช่วงนี้เขาฮอตนะอ้าโธ
โอ้โหแน่นอนจริง
่ ไม่มีอะไรหยุดเขาได้ช่วงนี้
ๆว้า
สมแล้วที่เดินออกมาดู
ว้า
คุยเลยทีนี้
เขาได้ปลาคนเดียวที่เขาขิงชิบหายเลย โอ้โหได้ปลาคนเดียวที่ขิงจัดเลย
ขิงจัด
อืม ตรงข้างเสาเมื่อกี้ไม้เนี่ยโหขึ้นหลายตัว
ขึ้นตัวใหญ่ด้วย
ใช่ ไม่แปลกใจเลยทำไมมันขึ้นตัวใหญ่โอ้โหมีไม้ให้มันอยู่ อือหือ ต้องออกไปเอาแล้วล่ะไม่งั้นสองสามตัว
ที่เดียวกันเหรอ
ใช่ที่เดียวกันเลยตะข่ายนี่แหละ เมื่อกี้ตีไป
นี่ไง
เฮ้ย อะไรวะวันนี้วันของเขาจริงๆว่ะอย่าให้หลุดนะเว้ย เฮ้ยอย่าให้หลุดนะเว้ย วันของเขาจริงๆว่ะอะไรวะ
อย่างไม่ได้ไม่ได้ก็สามตัวแล้วนะ ลงมาแป๊บเดียวต้องเดินกลับขึ้นไปอีกแล้ว
โอ้โหเขาได้อีกแล้วอ่ะพี่นี่มัวแต่ติดอะไรอยู่วะเนี่ยกู โอ้โห
ติดไม้เป็นไม้เลย
ใช่
เดินเอาลงมาแป๊บเดียวเองยังไม่ถึงสองนาทีเลยกลับต้องกลับขึ้นไปอีกแล้ว
โอ้โห ดูไซส์ปลาดิพี่ขี้เกียจตามขึ้นไป โอ้โห
ไซส์เดิมแหละ
เดี๋ยวดูดิ ไซส์ไหน เฮ้ย
ไซส์เดิมแหละ
เจ็ดแปดขีดเจ็ดแปดขีด
เดิมหน่อย เออ
เจ็ดแปดขีด ชั่งด้วยนะ
โอเค
พี่ไปปลดของพี่ก่อนแม่งเอ้ย กูนี่วันติดตะข่ายโลกหรือไงวะ แม่ง ต้องต้องกำหนดวันนี้เป็นวันติดตะข่ายโลกแล้วเนี่ยโอ้โหสวะบานเลย
แบบนี้ชัดพอไหมแบบนี้ชัดพอไหมเนี่ย อือหือ สามแล้วนะครับเนี่ย โอ้โหเพิ่งจะเดินเพิ่งจะเก็บ เอาปลาใส่ถุงแล้วก็เดินลงไปแป๊บเดียวต้องเดินกลับขึ้นไปอีกแล้วโอ้ ก็นี่ก็เป็นตัวที่สามของผมแล้วนะครับ ขึ้นมาติดๆกันเลยครับ หลังจากได้ตัวแรกมาตัวสองตัวสามมาติดกันเลยครับ นี่ครับ กระดี่ยางแรมเพจเฮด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  เดี๋ยวชั่งให้ดูก่อนครับว่า มันหนักเท่าไหร่นะครับ โอ้โหเก้าขีดใหญ่กว่าตัวนู้นอีก ใหญ่กว่าตัวที่สองอีกนะเนี่ยหนักกว่าตัวที่สองอีกโอ้โหมองว่าเล็กกว่านะเนี่ยเก้าขีดนะครับเก้า เก้าจุดสองนะครับ โอ้โหเก้าร้อยกรัมเกือบโลเลยนะเนี่ยได้ก็ได้มาจากอ่ากระดี่ยางแรมเพจนะครับ โอ้โหผมบอกตรงเลยไม่โคตรเด็ดไปเดี๋ยวเรารีบ เอาไปใส่ถุงแล้วรีบลงไปตีดีกว่าครับเพราะว่าช่วงนี้มันจะมืดแล้วเราต้องรีบทำเวลาหน่อยนะครับ ฝ่าจะเดินมันเจอหมายกันก็เกือบเกือบมืดแล้วนะครับก็
แม่ง นี่แม่งวันติดตะข่ายโลกหรือเปล่าวะโอ้โห ติดทุกไม้โอ้โหข้างล่างนี่ตะข่ายทั้งนั้นนี่เพื่อน ลงแล้วทิ้งอย่างนี้ดูดิ นี่ลงแล้วทิ้งนี่ โอ้โห ลงแล้วก็ไม่เก็บนี่ไงตะข่ายเส้นนี้อ่ะ อือหือ ผมต้องตีบนนี้แล้วล่ะไม่ได้ต้องตีขอบข่ายตะข่ายไว้ก่อน ตะข่ายเยอะจริงๆ ขอสักตัว กู้หน้าหน่อยเถอะ โอ้ยช่อนขึ้นข้างๆเลยจะมีตะข่ายไหมเนี่ย จะมีตะข่ายไหมเนี่ย ขึ้นข้างๆเลย ไปหยิบมันตอดีกว่านี่มีตออยู่ นี่เจอตอละ โอ้โห วันติดตะข่ายโลกเฮ้ยกู โอ้ปลาวิ่งออกไปนู่นเลย แม่ง อะไรวะเนี่ยนี่มันวันติดตะข่ายโลกวะกูเนี่ยโอ้โหลงตะข่ายทิ้งกันแบบนี้ โอ้โห โอ้โหปลาอะไรติดตายเนี่ยบอกปลาช่อนใหญ่นี่ แน่ๆเลย เออพี่ก็ติดตะข่ายชิบหายนี่ปลาช่อนติดตายเนี่ยตะข่ายเก่าเนี่ยโอ้โห เออ ตัวเป็นโลเลยเนี่ย โอ้โหช่อนติดตะข่ายตายครับดู ดูเทียบกับแขนผมเป็นไง ดูช่อน โอ้โห แม่ง วันติดตะข่ายโลกแน่เลยแล้วดูเขาลงตะข่ายทิ้งตะข่ายขว้างดูดิเนี่ย โอ้เสียดายของเสียดายปลาสงสารธรรมชาติจริงๆเลย พรรคก้าวไกลนี่ถ้าเห็นคลิปผมนี่ช่วยจัดการเกี่ยวกับเรื่องประมงพื้นบ้านสักทีเถอะโอ้โหเขาลงกันแบบทำลายธรรมชาติสุดๆ เมื่อกี้กำลังตีดีๆเลย แม่งเกี่ยวตะข่ายไผ่ปลาพุ่งออกเลย โอ้โหพี่อย่างเซ็ง โอ้โหบอมตะข่ายเป็นแนวเลย ใส่ต้องมายินตีคู่กันละ ขอสักตัวได้ไหม
ได้จ้ะ
พอจะแบ่งให้สักตัวได้ไหมเนี่ย
ได้จ้ะ
โอ้โหเดินมาก็เตะเชือกตะข่ายเลยเว้ย โอ้โหสัตว์กูก็ระแวงไปหมดเลยเฮียกุ๊กกักกุ๊กกัก กูนี่แม่งวันตะข่ายแห่งชาติจริงๆแม่งตะข่ายทำเหยื่อพังเลยอะ พี่ตีไกลลิฟเลยเนี่ยมันกินใกล้ๆหรือไกลๆวะบอม
ไอตัวไอตัวที่ตะกี้เนี่ยที่ว่าสะดุดไปก็ไกลอยู่นะ
อืม โอ้โหกูวันตะข่ายแห่งชาติเฮ้ยเอ้ย
ไม้ต่อไม้แล้วว่า
โอ้โหดีนะหลุดออกมาแม่ง
นี่น่าน่าจะต่อผมว่า
โอ้โห แม่งวันนี้วันที่เท่าไหร่วะเนี่ยสัตว์จะจัดตั้งเป็นวันตะข่ายแห่งชาติอะ
ถ้าเราเอาเรือมาเนี่ยป่านนี้เราไปถึงไหนแล้วเนี่ย
อืมอุ้ยเฮียกัดจริงๆไว้ตัวเนี้ยเดี๋ยวดูเม็ดขึ้นนะมันตามมาคว้าปึกบึกเลย
มันกัดไม่ค่อยมีภัยดิ
ใช่ใช่มันตามมากัดเลย เออพยายามกดกดมือลงไปต่ำๆเรียบร้อยครับวันตะข่ายแห่งชาติครับไอ้บอมก็โดนเหมือนกันครับวันตะข่ายแห่งชาติครับ เขาหลุดอีก
ไกลด้วย
หลุดไหม ไม่หลุด
ขาดไปแล้ว
ตะข่ายเส้นนี้เองดึงเลย มีเหยื่ออยู่สองตัว เนี่ยเราก็ยืนตกกันแบบนี้นะครับเนี่ยนี่ยืนกันในน้ำประมาณหน้าอกเลยนะ ครับยืนประมาณนี้แล้ววันนี้ผมก็วันตะข่ายแห่งชาติด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่เส้นนี้พี่เส้นนี้มันวิ่งไปนู่น
ไม่ไม่เส้นนี้มันวิ่งตรงดิ่งนู่นเมื่อกี้พี่ดึงเอียงไปนู้นไงวิ่งยาวเลยเองจับหางตะข่ายแล้วดึงขึ้นมาเลยเนี่ยเส้นนี้ มันโคตรยาว วันตะข่ายแห่งชาติจริงๆวันนี้ฮะ อือหือไอสัตว์วันตะข่ายแห่งชาติไอ้เหี้ยโคตรไกลเลยโอ้โหดีนะหลุดมา โอ้โหกูวันตะข่ายแห่งชาติ ปลาไม่ติดติดตะข่ายนะครับ หัวเสียว่ะ ปลาไม่เน้นเน้นตะข่ายฮะ <laughs> ไปลูกหาปลาให้พ่อตัวหนึ่ง วันตะข่ายแห่งชาติ น้ำตาจะไหลวันวันหนึ่งเกี่ยวแต่ตะข่าย วันตะข่ายแห่งชาติโอ้ย โยนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ยโอ้โหย โดนแล้วเว้ย โดนแล้วเว้ย หลุดจากวันตะข่ายแห่งชาติแล้วเว้ย อยู่ดิมันต้องอยู่โอ้ยวิ่ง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 เฮียปลาอะไรวะเนี่ยโอ้ย ปลาอะไรวะเนี่ยวิ่งขนาดเนี้ย โอ้วิ่งด้วยวิ่งวิ่งโอ้โหเฮียวิ่งว่ะ เฮ้ย แม่งวิ่งสายออกเลยงงเนี่ยปลาอะไรวะชะโดเหรอ เออ เหมือนชะโดเลยว่ะ เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนก่อนจะเกี่ยวขาตัวเอง ก็งงไงมันวิ่งสายเบรกออกปึ๊บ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 เลยเนี่ย เออ อะไรวะเนี่ยโดนอะไรวะเนี่ย โอ้ยไม่ใช่แล้วเราวิ่งออกข้างขนาดเนี้ย เฮ้ยอะไรวะ เนี่ยดูวิ่งเนี่ยดูวิ่งดิ แล้วแม่งโดดด้วยนะ โอ้อะไรวะเนี่ยโดนอะไรมาวะเนี่ย ไอโด โห โอ้โหก็ว่าวิ่งสายออกเลยว่าโดนอะไรวะเนี่ย อือหือ <laughs> รอดนะครับ คลายเบรกแทบไม่ทัน ยิงกันชะโดอ่ะ เรียบร้อย อุ้ยชะโดตัวใหญ่นี่ว่าเฮ้ยตัวใหญ่เว้ย ตัวโคตรใหญ่เลย เอาละครับลากขึ้นมาแล้วครับ โดนทั้งทีดันฟาวอีกนะ ไปบอมเขาได้ นี่ เฮ้อเหนื่อย นี่ครับ นี่แรมเพจยางนะครับโหก็ว่าอยู่ปลาช่อนอะไรมันวิ่งขนาดนี้ นะครับ มาเดี๋ยวชั่งน้ำหนักกันดีกว่าหนักเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับเพื่อนๆยกดู นั่นไง สามจุดสอง นี่ครับล็อกแล้ว สามจุดสอง นี่ แม่ตัวเดียวชนะไอ้บอมเว้ย ตัวเดียวน้ำหนักขาด <laughs> โอเคได้แล้วครับตัวนี้ สามจุดสอง ว้าว <laughs> มันบอกว่ามันสามโลกว่าสามตัวนะครับแม่ ผมก็ดีใจนะคิดว่าได้ปลาช่อนใหญ่เห็นโดดตูมโหกะว่ามันให้ช่อนสองโลแน่เว้ยสักพักกระชากออกพืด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 โอ้โห ชะโดไซส์สามนะครับซัดแรมเพจยางนะนี่ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง โดยประมาณนะครับนี่ อู้ใหญ่ใหญ่แน่แต่ตอนที่ผมกำลัง กำลังชั่งปลาเจ้าบอมเขาทำปลากระโดดหลุดไปตัวนึงนะโอ้โหกัดดีจัดเลยครับแรมเพจยาง นี่ ของผมกัดสีดำอ่ะเหยื่อผมไปไหนละ นี่แรมเพจยางนะครับนี่ กิฟง้างโถเอ้ยบอมกิฟง้างครับเรียบร้อยบอมกิฟง้างอีกตัวหนึ่งนะโอ้โหปลากัดโคตรดีครับแรมเพจยาง มานี่รอดนะครับรอดบอกเลยว่ารอดนี่สามโลสอง เกือบเกือบเกือบไม่รอดนะวันนี้เกือบจะแพ้บอมนะแม่สุดยอดจริง ชวนกลับก็ไม่กลับนะผมบอก
ยิ่งเย็นอ่ะพี่แม่งยิ่งกัดแรงเลย
นอยิ่งเย็นยิ่งกัดแรงเลยบอมบอกนี่เขาไม่อยากกลับนะครับ เฮ้ยไป ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งเพลงนี้ต้องเข้า <laughs> นะครับ
อ้าวช็อกไปห้ารอบวันรอบที่ห้าเนี่ย
เออ นะครับอ่าวันนี้ครับอย่างไม่ได้ไม่ได้นี่ครับนี่ อย่างไม่ได้ไม่ได้ อย่างไม่ได้ไม่ได้ก็สามสี่ตัวโอ้โหมีหอยบอมใหญ่สุดเนี่ยตัวนี้ประมาณโลหกนะครับนั่นนั้นก็เก้าขีดแล้วก็แปดขีดแต่ของผมใหญ่สุดแหละมัน สามจุดสอง อ่ะ โอ้ยแน่นอนแต่วันนี้ผมนี่วันวันติดตะข่ายโลกวันนี้ติดตะข่ายโลกนะครับส่วนบอมก็ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
วันกู้ตะข่าย วันกู้ตะข่าย <laughs> วันมัดช็อก นี่วันวันมัดช็อกแห่งชาติเลยเนี่ยห้ารอบพี่ดูนะเราออกมาถึงนี่สี่สามโมงแล้วนะ
นี่ครับ โอ้โห ใช่
โอ้
โอ้วันนี้เหยื่อที่เราใช้ก็นี่เลย แรมเพจยางนะครับแรมเพจยางสีแสบสันแสบดากนี่บอมทำขาดหมดแล้วนะครับ
หมดแล้ว
นี่เห็นไหมขนาดชะโดก็ยังกินไซส์สามก็ยังกินโอ้โหมันแดกทุกปลาจริงๆนะกระดี่ยางแรมเพจเนี่ยเนาะ
อืม ใช่ใช่
action มันสมจริงแล้วก็ได้แต่ปลาใหญ่ๆนะครับโอ้อะ
โหยถ้าเกิดไม่หลุดไม่แล้วกิ๊บไม่ขาดนะ
ห้าหกตัว
ห้าตัวหกตัวเลยนะ
นี่อย่างไม่ได้ไม่ได้ก็นี่สามสี่ตัวอย่างไม่ได้ไม่ได้ก็สามสี่ตัวโอเคสำหรับวันนี้ก็สนุกครับเดี๋ยวเราจะมาซ้ำอีกนะบอมเนาะ
ใช่ใช่
โอเคสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
ขอเพลงหน่อย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแต่วันนี้ผมเป็นผู้ชนะนะพี่ วันนี้ผมได้มาช่อนนะ
<laughs> เอ
วันนี้ผม้ฉายแสงนะพี่
ย เฮ้ยเดี๋ยวพี่ชั่งปลาช่อนรวมของเองหน่อยดีกว่าว่าน้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาชั่ง
วันนี้ผมฉายแสงนะพี่
น้ำหนักรวมของบอมหน่อยนะครับนี่โอเคล็อกศูนย์ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
วันนี้แสงก็เยอะนะ
วู้ สามโลครึ่งอะปลาช่อนสามตัว โอ้โหไม่ธรรมดานะครับนี่ก็ก็ตัวนั้นเขาโลหกแล้วเนาะ
อืม
โอ้สามโลครึ่งเว้ย
ยังแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าโลหกยังต้องชั่งใหม่อ่ะ
อือหือจะต้องชั่งใหม่เฮ้ยโลหกจริงเหรอวะโอ้แม่งโคตรใหญ่ ฝากไว้ครับตัวละ ร้อยสี่สิบบาทนะผมบอกเลยโคตรถูกอ่ะถ้าอันเนี้ยผมจะบอกว่านะตอนนี้ผมผมเริ่มท้อกับมันแล้วนะไอ้กระดี่ยางเนี่ยแต่ว่ามันก็สำเร็จแล้วล่ะแต่ที่ผมท้อเพราะว่าผมหมดกับมันครึ่งล้านแล้วนะ
ร้อยสี่สิบบาท
หมดกับมันครึ่งล้านเพิ่งจะฉีดได้ประมาณสัก สองสามร้อยตัวเพราะว่าแบบผมเทสอยู่นั่นแก้อยู่นั่นนะจนผมเริ่มท้อแล้ว
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
กระดี่ยางแรมเพจครับ หมดไปครึ่งล้านแล้วต้องขายตัวกี่บาทเนี่ย โอ้เอาไปร้อยสี่สิบบาทนะ
ให้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่
อยากให้เพื่อนๆได้ใช้
หมดเท่าไหร่ไม่ว่าแต่ถ้าของไม่ดีเราไม่ขาย
เคยสมหวั ง
เสียหน้าไม่ได้
หรืออาจเป็นเพราะพื้นดินหรือเปล่าหรือเป็นเพราะที่รักฉันหนาว
โอเคครับสวัสดีครับ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
วันนี้รู้สึกว่าพี่จะกู้ตะข่าย
เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้
กู้ตะข่ายดีกว่า
แม่งวันกุตข่ายแห่งชาติจริงๆ
อยู่ใช่ไหม ก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงา คือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำของโสดอยู่ใช่ไหม